ามว่าที่บ้านนะอยู่เย็นเป็นสุขหมายความว่าไงอะ
อ๋อเย็นครับติดแอร์สามตัวเลย
พูดไม่เข้าใจ
เอาจะไปเข้ายังไงใจมึงมีรูเหรอ
พูดไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้กูจะฟังได้ยังไงอ่ะ
พูดอย่างนี้มันโมโหอะ
มันโมโห มันบ้านใครโมโห
ไอ้นี่ถ้าสงสัยจะบ้า
มันบ้านกูต้มแล้วแดกเลย
ไอ้ ไอ้นี่ถ้าสงสัยจะบ้า
ไม่บ้ากูจะมาอยู่กับพวกมึงเหรอ
ไอ้นี่สงสัยจะตาขวาง
ตาขวางไม่เหยียบตากูเหรอ
ตามึงเนี่ย ตามึงเป็นอะไรกูถามว่าตามึงเป็นอะไร
อ้าวตาก็ผัวยายอะติ
ลูกตามึงอะลูกกระตามึงอะ
ลูกตาเป็นกำนัน
โอ้ย กูระเบิดหัวสมองจริงๆ
เอาเราไปเล่นคำถาม กับกันดีกว่าใครตอบผิดโดนแม่เดียวฟาดหัว ถามว่า
ถามอะไร
ไฮโลกับผู้หญิงแตกต่างกันยังไง
ไฮโลการพนันผู้หญิงเป็นคน
ผิด
ผิดยังไง
ไฮโลแทงแล้วเปิดผู้หญิงเปิดแล้วแทง ถามอีก
ถามอะไร
ไฮโลกับผู้หญิงแตกต่างกันยังไง
ไฮโลแทงแล้วเปิดผู้หญิงเปิดแล้วแทงผิดผิดยังไง
ไฮโลมีสามเม็ดผู้หญิงมีเม็ดเดียว ถามอีกรอบหนึ่ง
ถามมา
ไฮโลกับผู้หญิงแตกต่างกันยังไง
ไฮโลมีสามเม็ดผู้หญิงมีเม็ดเดียวผิดผิดยังไง
ไฮโลแทงสูงก็ได้แทงต่ำก็ได้แต่ไฮโลแต่ผู้หญิงแทงต่ำได้อย่างเดียว อาทิตย์ขึ้นตอนไหน
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าอาทิตย์ตกตอนไหน
หกโมงเย็นผิดผิดยังไง
อาทิตย์ตกตอนชวลิตขึ้น
โอ้ยสะบักสะบอมแล้ว
รถอะไรยาวที่สุด
โอ้โหตอบ เด็กก็ตอบได้รถไฟผิดผิดยังไง
รถติดไฟแดง ปลาอะไรที่ผู้หญิงกลัวที่สุด
ปลาฉลามผิดผิดยังไง
ปลาเข้าไปตั้งสี่สิบแล้วยังไม่มีผัวอีก
โอ้โห
อะไรเอ่ยเราจะไม่พลากจากกัน
โอ้โหตอบง่ายมากเลยปลาท่องโกผิดผิดยังไง
หมาติดเป้ง
โอ้โห
อ่ะ วันนี้ดาราคาเฟ่ของเรามีแขกผู้มีเกียรติ มาเที่ยวกันเยอะเหลือเกินนะ เรามาร้องเพลงคู่กันดีกว่าดีไหม
โอ้ เอา ได้ร้อง
มาร้องเพลงคู่กันดีกว่า
ร้องเพลงคู่กันเอาเพลงมันๆดีกว่าเนาะ โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ
น้อว์งอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านคงเต็มใจให้รักเราสมปอง
เจ้าขอคือกันนั่นละมาว่าแต่ค่อย ของเจ้ามันน้อยทำค่อยมันจ้าจี
มึงร้องยังไงร้องยังไงอีกควายนี่
กูร้องอย่างนี้แล้วมึงจะทำไม
เพียงจึกจึกจึกทะรับทะรับทับ
แล้วน้องบ่เสียใจดอก ครับสำหรับครับคืนนี้แงะเชิญยิ้มขอลาท่านผู้ชมเป็นเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ โอ้ สายทานน้ำใจจากมาลีประโคน นะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งจากหัวใจของพี่เป้า ครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่ คงได้มีโอกาสได้มาพบเจอพี่น้อง